สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านี้นะคะ วันนี้มาอัปเดตป้าจิ๋มกลับสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะ ก็มาดูบรรยากาศเช้าๆนะคะ ที่แคมป์ช้างวันนี้นะคะ ฝนตกนะคะ 2 วัน 3 วันติดต่อกันแล้วนะคะ เมื่อวานก็ตกทั้งวันเลยนะคะ ไม่ได้ ขนของให้ป้าจิ๋มเลยนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ กลางคืนก็ยังตกนะคะ ตอนนี้ก็มืดมาอยู่นะคะ แต่ก็ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนิดนึงนะคะ ป้าจิ๋มของเราก็จะกลับสุรินทร์ ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเห็นพ่อควานป้าจิ๋มบอกว่าจะกลับช่วงเย็นนะคะ ก็อยากจะไปสว่างที่สุรินทร์เลยนะคะ จะออกช่วงเย็นแล้วก็ไปถึงสุรินทร์ก็สว่างพอดีนะคะพ่อควานอยากให้ไปถึงสว่างนะคะ ตอนนี้ใบย้ายยังไม่เสร็จเลยนะคะใบย้ายยังไม่เสร็จพอดีติด วันหยุดนะคะวันหยุด2 วันนะคะ เมื่อวานก็ได้ ไปทำเรื่องย้ายแต่ยังไม่เสร็จนะคะรอดูวันนี้นะคะอีก1 วันนะคะ ก็เขาบอกว่าเขาจะเร่งให้เสร็จวันนี้เลยนะคะใบย้าย ป้าจิ๋มของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆนะคะ เด็กๆเล่นโคลนกันใหญ่แล้วมั้ง ฝนตกทั้งวันเลยนะคะเมื่อวาน เมื่อคืนก็ตกนะคะตกทั้งคืนเลยนะคะ ก็มีท่าทีว่า ก็ยังมีฟ้ามืดๆอยู่นะคะ ฟ้าก็ยังมืดๆอยู่นะคะ ก็ภาวนาว่าอย่าให้